Vortex Virus Mainframe skin ใหม่มาแล้วครับโคตรเท่เลยครับ เป็น skin ของ Operator Ghost นั่นเองครับ เป็นหนึ่ง skin ที่ผมเห็นมานะฮะ บอกเลยว่าไม่จัดไม่ได้เป็นของตัวละคร Ghost ด้วยครับผม ตัวละครฮิตในเกม Warzone นะครับ มาขนาดนี้แล้วต้องจัดหน่อย ก่อนอื่นลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง 3% ลดสูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับ จัดหนักจัดเต็มถึง 40% กันเลยทีเดียว ใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ แพ็ควิถีกระสุน Ultra Skin พลม้าไวรัสก็แปลเป็นภาษาไทยนะฮะก็เป็น skin ของ Operator Ghost นั่นเองครับนี่ครับ Bacillus นะครับผมไหนมาดูหน่อยสิเป็นยังไงบ้างฮะ
Let's keep making their dreams come true.
ว้า โคตรเท่เลยครับดูแบบมันมีเป็นแบบอะไรจะงอยจะงอยมาด้วยนะข้างนอกนะฮะโอ้โหดูดิแล้วปืนอย่างสวยเลยครับหน้ากากนี่คือดูดีมากนะฮะปืนครับ Viral Ignition ครับ SVA 545 ครับผมคือสวยมากนะฮะไหนดูเอฟเฟกต์ปืนหน่อยฮะยิงตายแล้ว กลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นแบบสลายไงเป็นแบบไวรัสสลายนะครับผมนี่ฮะมี burn it .exe นะครับผมแล้วก็จะมีแบบเป็นไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ ดูดีอยู่นะ สวยเลยครับโคตรเท่เลยว่ะลายสวยมากฮะอีกหนึ่ง skin ครับโฮเกอร์26ครับ Pathogen นะครับผมท่าฆ่าเหมือนกันนะครับปืนครับแต่งมาแบบสั้นนะครับผมดูแบบเป็นสีแดงแดงขาวนะฮะแล้วก็มีสีเทาแซมๆมาน่าจะแต่งมาแบบเน้นเล็งไวเลยนะครับมาดูจากของแล้วโหแต่ของแต่งเท่อยู่นะดูแบบเป็นเหมือนปืน 3D มากเลยฮะอีเทเรียมคริสตัลไร้ตำหนิครับอันนี้ก็ในโหมดในส่วนของตัวซอมบี้นะครับผมรูปลอกใหญ่ครับมัจจุราชล่าแต้มครับว้าวเท่อยู่สติกเกอร์วุฒขวดหายนะครับดูแบบเป็นเหมือนไวรัสไงเป็นตัวปล่อยไวรัสเครื่องรางอาวุธครับแพร่เชื้อนี้เป็นไวรัสอยู่แล้วชัดเจนแล้วก็ได้ในส่วนของ token Battle Pass ค่าระดับนะครับก็คือได้1เลเวลเนาะซึ่งตอนนี้ผมเวลตันแล้วครับไม่เป็นไรวันนี้จัดหน่อยแล้วกัน skin นี้โคตรสวยเลยครับและผมจัดมาแล้วเรียบร้อยครับผมมีแบบแวบๆบนหัวเลยนะประกายไฟอะไรอย่างงี้ปะโหโคตรเท่เลยว่ะมาดูตัวปืนกันหน่อยแล้วกันครับนี่ฮะในส่วนของ SVA 545 ครับผมสวยอยู่นะเอฟเฟกต์ฮะโหตรงมือมีแดงๆด้วยนะไหนมาลองยิงดูฮะ ว้า สวยอยู่ 45 นัดนะครับ อุ้ยนิ่งกริบเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี่นะครับ GAK Purifier นะครับอุ้ย อุ้ย ยิงไฟเป็นสีแดงด้วย ว้าอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับ อย่างเท่เลยฮะโหเนี่ยดูดีจัดอีกหนึ่งกระบอกครับโฮเกอร์26ครับผมนี่ฮะปืนมีความเป็นแบบสะท้อนแสงเลยนะฮะเรืองแสงเรืองแสง อย่างเท่เลยครับ เอฟเฟกต์น่าจะเหมือนกันนะฮะรัวกว่าด้วยนะฮะ โอ้ โอ้ยรัวรัวจัด <laughs> รัวเกินนี่ LMG จริงวะฮะ ว้า สุดจัดสุดจัดน่าจะใส่ตัวของแต่งแน่เลยนะฮะแบบ ดูดิดูความรัวนะฮะเฮ้ยกับ SMG ครับผมโหไปลุยในเกมน่าจะเดือดแน่นอนนะสำหรับเซตนี้ โห skin ผมอย่างเท่เลยครับดูดิ มีแบบอะไรยึกยื้อยื้อข้างหลังด้วยนะฮะโหเท่จัด โอ้โหโคตรเท่เลยครับ loadout มาแล้วอย่างรวดเร็วทันใจแต่มีคนเลงก็เหมือนกันเก็บปืนก่อนมา สวยอยู่สวยอยู่โหแต่สีปืนสวยมากนะดูดิข้างในมีคน ว่าไงครับเพื่อนแล้วคุณต้องโดนนี่ฮะเผาครับผมง้อเผาเป็นสีแดงด้วยฮะ โหแต่งมาดีอยู่นะ โอเค อยากลองกระบอกนี้บ้างอ่ะ น่าจะรัวจัดเลยอ่ะ <laughs> เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน เอ้ยว่าไงเพื่อนโอเคสวย น่าจะมีคนมาลงเหมือนเมื่อกี้ หรือตัวนี้น่าใช่ สวัสดีพี่ชาย อือหืออือหือ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ คือถ้าคุมอยู่อ่ะ ฆ่าได้แน่นอนครับกระบอกนี้ <laughs> โอ้ลงกันมาเต็มเลย ขอก่อนหนึ่ง โอเค ตายหนึ่งตายหนึ่ง น่าจะมีอีกตัวนะมีอีกตัวปะ ต้องแบบต้องคุมให้ได้นะฮะ <laughs> เพราะว่ากระสุนค่อนข้างแบบกระจายพอสมควร มีตูลงนั่นตอนนั้นหอล่วงเหรอเมื่อกี้ ฝั่งนู้นมีคน ถ้าเอา control นิ่งๆกระบอกนี้ตอบโจทย์กว่านะ SVA ข้างหลังมีคนเพื่อน นี่ไง Semtex ไปหนึ่งที ว่าไงครับ อือหือ อันนี้นิ่งกริบเลยนะ ขวาบนมีคน เพื่อนโดนอีก ตามฮะตาม สองตัวเลยเหรอพี่ชายไม่ไหวมั้ง แป๊บนึง โอเค ต้องมี step นิดนึงโอ้ไม่ทัน <laughs> โอเคโอเคโอเคแต่อย่างน้อยได้ครับได้ อ๋อเขาเห็นรอยเท้าผมนี่เองครับ แม่ก็ว่าจะเนียนซะหน่อย แต่ชอบความปืนที่มันแบบดูดิ มันมีแบบความสะท้อนแสงอะเรืองแสงอะสวยมากเลยนะดูดิ ผมว่าตัว SVA เนี่ยทำมาสวยมากนะฮะ ตรงนี้มีคนโอเค ตรงนี้มีคนฮะ ลงมาอย่างนี้ก็ยิ้มเลยครับพี่ชาย ยิงง่ายอยู่ โอ้โหไง50 เมตรแต่ฝั่งนู้นยิงมาดิแอบก่อน <laughs> ฝั่งขวายิงมาดิ โดนระเบิด โอเค ไม่เอาหรอกเพื่อน UAV หน่อย หนึ่งตัว โอเค บนมีตัวหนึ่งนะฮะกระบอกนี้แล้วกันระยะประชิด ว่าไงครับ ว่าไงครับ มีตัวหนึ่ง อยู่อีกตึกนะฮะเห็นแล้วฮะ ตามมันตามมันสไนเล็งมาอีก มีคนโดนไหมโดน อ้าวตายดิครับอย่างนี้สวยโอ้ย สายเพียบเลย <laughs> สายในแมปเพียบเลยในบ้านนะฮะ
Requesting close air, target marked.
แอร์ไตไปโดนด้วยฮะแม่เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้วครับผม เห็นบวกกันฮะเห็นบวกกันก็เอาหน่อยฮะ แต่จะขึ้นไปเอาคงน่าจะลำบากไหมตรงนั้นอ่ะ ประตูเพื่อน สายเล่งมา ไม่ล้มเสียดายเสียดายถ้าสโคบไกลกว่านี้จะง่ายกว่านี้ ตรงนี้หนึ่งตัว ซ้ายก็ยิงมา ก็มาดิเพื่อนผมก็ยิงคุณได้เหมือนกัน <laughs> กระสุนจะหมดแล้ว ผมควรมาเติมกระสุนครับ <laughs> กระสุนนี่คือแบบขาดมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกระบอกเดียวกันครับมันเป็นกระสุนแอสเซลเหมือนกันดังนั้นก็จะเปลืองกระสุนพอสมควรครับ เพื่อเรากดสแกน UAV ไปครับ โอเคแต่เรามีแอร์ไซส์อยู่โอ้โหวงนี่คือแบบ บีบมาหาเราจัด โอ้โหซื้อวงอะ รอบนี้ผมซื้อวง <laughs> ปาเซมเทนมาก่อนหนึ่งลูก มาก่อนหนึ่ง ระเบิดไปหนึ่ง ได้ปะ ไม่โดน ล้มไปหนึ่ง สวยมาก โอเค ล้มอีกหนึ่งสวยมากโอเคเคลียร์ไปเพื่ออะไรไซส์ลงครับ ฝั่งนู้นโดดกันมาเต็ม ไปไหนอะเพื่อนไม่ต้องโดดมา โอเคครับ อยู่ข้างล่าง กระสุนจะหมดแล้ววงบีบออกฮะ ก็โอเคครับเฮ้ย location เราได้เปรียบมากฮะ ขอแค่อย่าดันขึ้นมาก็พอ <laughs> ตรงนี้เราได้เปรียบมากเพราะเรามองเห็นหมดเลย จะดันขึ้นมาหรือเปล่า ไงก็ต้องมาแหละเชื่อผมเถอะ เหลือแค่3คนครับ เพื่อนเราโดนนะดิ
Top five, bring home the win.
ไม่โดน แต่ว่าอยู่ข้างใต้ ชุบได้เพื่อนมา บินมาสู้กันอีกรอบนึง ใช่อยู่ข้างล่างครับ แต่เราอยู่ตรงกลางเลยนะ เฮ้ย เราจะเล่นวงมะล่ะ โดนระเบิดไปดิครับหนึ่งที อะไรเพื่อน อะไรครับอะไรครับได้อยู่ตัวท้ายข้างล่างฮะเพื่อนคิวไป ว่าไงครับเรียบร้อยครับผมไง
Left to kill.
แชมป์ครับผม
I believe that's what they call victory.
โอ้โหปืนดีจริงเปิดมาก็แชมป์เลยฮะ <laughs> skin ผมอย่างเท่เลยครับทุกคนเนี่ยไงล่ะหน้ากากสะท้อนแสงด้วย เท่จัด ไงล่ะสมกับเป็นไวรัสเหรอวะ <laughs> ผู้รอดชีวิตล้มลงลุกขึ้นอีกครั้ง โหผมคิวรัวๆนะวันนี้ <laughs> ดูสกอร์กันหน่อยครับยิงไปหมด12ตัวฮะโอ้โหแบบเดือดมากๆเกมนี้ มาครับผมได้แชมป์ไปแล้วแต่ขออีกเกมนึงแล้วกันนะครับ ไป let's go อ้าวพี่ชาย ทำไรอ่ะ
Remaining operators from that squad. Hunt them down.
<laughs> โอ เค เดินไปเจอศัตรูพอดี นั้น loadout มาแล้วครับ เรียบร้อยมาเจอปืนของจริง ปืนโหดปืนดี ปืนนี้เลยจ้า เอ้ยมีฮอบินนะดิ ไปไหนอะเพื่อนโดนด้วยวะ วะ โดนเฉย <laughs> เห็นฮอบินนี่ยิงเลยฮะโดนไม่โดนไม่รู้อ๋อเพื่อนเราแหมนึกว่าศัตรู สไลด์มาโอเคมี loadout drop ตรงนี้อันเดียวปะ สองอันแปลว่าโอเคน่าจะมีคนมาเอา นี่ไงล่ะมีคนมาจริงด้วย ปาไปก่อนหนึ่งลูก ไม่ต้องไปไหนเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละมาทำไมล่ะยิงเลย ข้างในมีตูครับ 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 เดี๋ยววัดเอ้ยข้างหลังมีคนปะอ๋อเพื่อนเลยเพื่อน <laughs> โอเคจริงผมก็บอกเนี้ยเดินปาดได้เลยนะไม่ต้องแบบไม่ต้องเล็งอ่ะแบบเดินมากดค้างอะไรอย่างเงี้ยดีอยู่ เพราะว่ามันรัวมากครับ ข้างบนน่าจะมีคนนะ
Gas is closing in.
เอ๊ะเมื่อกี้ใครเล็งมา เล็งมาไหมเพื่อนฮะเล็งมาไหม
Marking the rest of that squad on your tac map.
แม่กำลังมองเอ๊ะเมื่อกี้ใครเล็งมาโอเค อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้เสียงศัตรูเพียบเลย เพื่อนยิงลมปะ สวยมากเพื่อนโอเค แอร์ตายลงด้วยแอร์ตายลงด้วย เอาข้างล่างโดนอีกแล้ว โอ้สองตัวว่ะ เผาหน่อยไหมเพื่อน นั่นแหละฮะ เผาหน่อยไหมเพื่อน <laughs> เผาได้แหละแต่ว่ามันไม่แรงขนาดนั้นนะฮะคือมันเผาได้ในระดับหนึ่งฮะแต่ว่า ถ้าเจอจริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผมมันมาปั๊มยาเพิ่มด้วยไงโอเคเข้าใจได้ ชุบมาใหม่ฮะ โอเคตอนนี้ปิด Resurgence ไปแล้วเอาเพื่อนตาย ตรงนี้2ตัวเลย เรายังเก็บของได้โอ้โหเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย เก็บลำบากอยู่ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้ ศัตรูมาโอ้โห sniper ทุกทาง ต้องหนีแล้วเพื่อน ต้องหาเกาะตอนนี้ผมไม่มีของแล้วครับ ปาไปก่อนหนึ่งทีโดนช็อตน่าจะได้ โอเคฮะเมื่อกี้เกาะไม่เต็มด้วยฮะ เลยตาย แล้ววงบีบเพื่อนยิงสู้ได้หรือเปล่าและเรียบร้อยฮะอันดับ6ชิวๆครับเราแชมป์ไปละเกมนี้เรียกว่ามาเล่นสนุกๆ <laughs> เราจะมาลองแต่ง loadout ใหม่กันบ้างดีกว่านะครับเราจะเล่นในส่วนของ Warzone Scope เนี่ยถ้ากระบอกนี้ผมว่าถ้าแต่งมานิ่งๆแบบนี้นะไม่ต้องคิดเยอะครับ ของเดิมที่ผมชอบใช้นั่นก็คือ Eagle Eye นะครับ แล้วก็ magazine เนี่ยยังไงก็ต้อง60นะครับถ้าจะดีที่สุดนะครับก็เน้นความกระสุนเยอะเนาะ60นัดไปที่เหลือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอตัว JAK นี่ต้องใส่ไว้นะฮะเพื่อความเท่ฮะ <laughs> ส่วนกระบอกนี้นะครับผมแนะนำสำหรับผมคิดว่าถอดตัวนี้เลยก็ได้ฮะ scope นี่ไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะถ้าเราจะเน้นแบบเป็น SMG ไปเลยก็แต่งแบบนี้ไปเลยครับเดินใส่เดินใส่ครับติดเลเซอร์เพิ่มแค่นี้พอนะจ๊ะ มาครับผม Plunder ครับ เกมแรกของเราฮะในวันนี้กับปืนที่ลองแต่งมาแล้วน่าจะดีขึ้นมีคนอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว โอ้โหแล้วล้มด้วยว่ะ สุดจัดสุดจัด ล้มเฉยล้มเฉย เรียบร้อยฮะ มีคนอยู่ข้างล่างอีกปะ แต่ผมได้ยินเสียงคนเลย หรือเสียงเพื่อนเราว่ะ แต่คนลงมาใช่ฮะฝั่งนู้นมี มาดิเพื่อน ใส่มาแล้ว60นัดอ๋อเมื่อกี้ที่เรายิงโดนเพราะมันเป็นไม้นี่เอง เรียบร้อยครับผม ข้างหน้ามีคนอีก โอเคเพื่อนเราโดน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง เหลือตัวเดียว อ๋อระยะนี้ได้นัดเดียวเท่านั้น ได้แค่กอดแตกเท่านั้น ขวาเล็งมา หายครับโผล่มาแต่หัวงี้ก็ยิงสบายดิครับ มีคนลงมา อ้าวลงมาไหมอะ มาไปไหนอะเพื่อนไปไหนอะ ไปไหนเพื่อนฮะ <laughs> ลงมาตายเหรอสไนเล็งมา ใครโดนอีกอะ เพื่อนโดนข้างบนยิงเหรอ บังอาจ เออ โอเคก็ถือว่า เล็งง่ายขึ้นเยอะแล้วกันพอเป็นแบบ iron sight นะ ข้างหน้ามีคนนะดิยืนทำอะไรเพื่อน อ๋อ sniper ยิงมาอีก เย้ยเข้าในก่อน เกาะไม่มีขอเก็บก่อนครับ
Boxes down, one to go.
โอเคเพื่อนได้ปะ น่าจะ sniper เล็งมา แล้วอย่างนิ่งอะผมบอกเลย <laughs> ยิงกดนี่คือแบบ สวนลำบากอะ snipe ยังสวนลำบากอะจริงๆเราไม่มีเกาะดิตอนนี้ ขึ้นไปจะไหวไหมฮะ
Overhead. Enemy soldier incoming.
ล้มครับสวยอยู่ โอ้ my god ตรงนี้ตายยัง สวยมากครับเพื่อน ขอเกาะหน่อยครับจะ <laughs> จะลงมาขอเกาะก็ไม่ได้ตายก็ได้ครับ
Requesting counter UAV.
แล้วศัตรูนี่มาจากไหนนี่
Downed one.
ฮอนี่คืออะไรวะ คือผมเดินมาเก็บของปุ๊บเจอคนเอ้า แต่เรามีเพื่อนนะดิเพื่อนชุบหน่อยครับ <laughs> เราต่างกันตรงนี้เพื่อน คุณมาคนเดียวแต่ผมมีเพื่อนเราต่างกันครับ <laughs> เราต่างกันเพื่อน
X-ray down. Check your bloody fire.
อ๋อน้ำมันหมด อ๋อก็ว่าน้ำมันเขาหมดนี่เอง ก็เลยฮอต้องมาจอด <laughs> โอ้เยอะมาก
Took a round.
ทันไปก่อนหนึ่ง ล้มไป
Helos in the
เอาให้ตายก่อน
Take it down and secure that
ไม่ตายด้วยตายเถอะเพื่อนโอเค
All bounty targets are KIA.
มีตัวข้างในแน่นอนนะมันเข้ามาแล้ว อ่ะโยน
Moving here.
ฝั่งนู้นดิเพื่อน ล้มไปหนึ่ง reload ได้ปะ สวย แต่ตอนนั้นใกล้จะตายแล้วมั้งน่าจะตายแล้วล่ะ ข้างหลังยิงมาอีกโอ้โห ข้างหน้ามีคนเพื่อน ว่าไงครับว่าไงครับ เอาเงินมาเสิร์ฟเหรอ <laughs> เอาโดน mark นะครับเงินเยอะสุดแต่ตรงนั้นมีคนแน่ๆฮะ ดูจากการยิงกันโห โอเคตายไปหนึ่ง reload Sniper เล็งมา Location เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ แถมฮอยิงอีก ตาย ตายอย่างนี้ตาย <laughs> โอเคเพื่อนได้ว่าเพื่อนได้อยู่ โอ้โหมันเล็งมากี่ทางเนี่ย โอ้โหไม่ไหว หลายทางจัด ผมมีข้างในก่อน โอ้โห
Bird is inbound for cash deposit.
แต่เรียบร้อยว่ะ จบไปก่อนหนึ่งแล้วแต่ขอสักคิวหนึ่งละกัน แขนบางอาจยิงอยู่นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยโอเคแต่งมาแล้วรู้สึกว่าเล่นได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
Stand down. We failed the objective.
คิวทั้งหมด10ตัวฮะถือว่าเดือดอยู่ไปลุยกันต่อ <coughs> มาผมลุยกันต่อในเกมที่2ครับโอ้โหเห็นจำนวนคนแล้ว
Dropping into the area.
คือเดือดจัดนะครับ <laughs> เดือดจัดเลยครับตอนนี้ศัตรูเพียบ
Stun grenade out.
ลงให้หมดอะ สวยอยู่ อย่าเพิ่งมาเพื่อน มาเปล่า นี่คุณมีของไฟ คุณมีของเป็นไฟผมก็มีของเป็นไฟเช่นกันครับ <laughs> คุณมีลูกซองไฟเหรอผมมีปืนยิงไฟครับผม แหมลงมาก็เก็บแบบเดือดๆเลยฮะเก็บของก่อน โอเคครับมา
There's a bounty on your head.
พร้อม ที่จะลุยกันต่อฮะฝั่ง นู้นเต็มเลยฮะ
Eliminate enemies and secure supply caches to get rid of it.
ฝั่งขวาเต็มเลยตรงนู้นฮะอยู่ข้างบนกันอะมีคนลงมาด้วยเพื่อน ลงก่อน location เราเสียเปรียบฮะเขาเห็นเราทั้งตัวเราเห็นเขาแค่หัว น่าจะตามมาปะ เผาครับเผาไม่ได้ระยะนี้ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราช่วยอยู่สวยมากเพื่อน very good
The AO.
ยิงด้วยฮะ ได้ปะ ไม่น่ายากนะ โอเคเพื่อนอ้าว <laughs> มาช่วยเพื่อนแต่ช่วยไม่ได้เพื่อนโดนไฟตายครับ มีคนมาอีกว่าไงครับ ว่าไงครับ มาทำไมครับมุมนี้ แหมโดดมาเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้อ้าวเพื่อนออกจากเกมแล้วเหรอสีเขียวเมื่อกี้ ว่าเศร้าเลย อ้าวนั่นอะไรพี่ชาย ระเบิดไปหนึ่งที โอ้โหไม่ล้มด้วยดิ โอเค ปูพรมกำลังมา แล้วคุณต้องโดนผมเผาอ้าวโหจะมาเผาซะหน่อย เศร้าเลย <laughs> โอเค
Enemy soldier incoming.
มีคนเล็งมาด้วยนะเมื่อกี้ ยิงขึ้นมาข้างบน น่าจะมีคนข้างในนี้ก็มีคนนะ โอ้ สองตัว โอเคสวย แหมจังหวะพอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> เห็นตัวหนึ่งแล้วผมโดดหนีเลยฮะเมื่อกี้ ปีนขึ้นบันไดไปละ โอ้โหไม่โอ้โหไม่ไหวฮะสองตัวอย่างงี้ <laughs> นึกว่าตัวเดียว ผมจะเอาปืนไฟไปยิงมัน เน้นคอนเทนต์ครับผม
Enemies are dropping into the area.
เน้นคอนเทนต์เน้นคอนเทนต์ <laughs> เผาว่าเผาหมายเปล่า อย่ามานะมาแล้วผมเผานะเพื่อนนะ มีปะ มี นี่แน่เผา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  <laughs> ได้ด้วยได้ตัวหนึ่ง โอเค เผามันเผามัน <laughs> โอ้ my god ใส่ก่อนใส่ก่อน น่าจะมีคนอีกโอ้เห็นทั้งหมดแล้ว เรียบร้อยหมดเวลาไปฮะก็โอเคครับใช้ได้ถือว่าดุเดือดอยู่ นะครับผมมาเรียบร้อยฮะจบเกมไป อันดับ9ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ก็โดยส่วนตัวคิดว่าตัว SVA แต่งมาดีนะครับแต่กระบอกหนึ่งก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละแต่ถ้าไปเจอ SMG จัดๆก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเล่นสนุกนะครับก็โอเค skin สวยประมาณนี้แล้วกันฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ